สวัสดีครับ ผมไผ่ครับ เป็นเด็กน้อยอีสานคนหนึ่ง ผมมักดีดพิณครับ ผมมักเสียงพิณ แต่ละมื้อผมก็อยู่แต่ทุ่งนานี่ล่ะครับ ดำนาปลูกข้าวตามวิถีชีวิตคนอีสานครับ
พนมมือ ทั้งหมดกราบ
นี่ครับดาว ผู้สาวที่ผมแอบมัก
นาเจ้าปีนี้เป็นแนวใดแน่ล่ะจ้า
โอ้ย หนี้ ธ.ก.ส. หลายหลายยาย
โอ้ย ลูกข่อยติดเหล้าติดยาอยู่
ลูกเจ้าคือซั่วแท้ยาย
ซั่วอีหลีคือแม่มันคัก
โอ้ย
แม่มัน เจ้าเบิ่ง โอ้ย อยากให้ลูกข่อยเป็นแนวนี้เนาะ
เนาะ
ผมจีบดาวด้วยเสียงพิณครับ
เสียงพิณตัวนี้ดังไปฮอดหน้าวัดเลยเนาะ
ลมมันพาไปเอง
ดีดให้ลมฟัง หรือดีดให้ไผฟังเนาะ
ตอบไปแล้ว
เฮาฮู้แล้วล่ะว่าเสียงพิณที่โตดีดน่ะ บ่ได้พัดผ่านลมอย่างเดียว
สิแม่นกูพากันสามเวีย
ยากยังนำเงินกูตัว
โอ้ย
กินกันเจิงตัว บ่ได้ไปหาเสียทั้งหัวมึง
ซอยเอียกอ
แม่งเอ้ย
ผมเป๋งครับ แอบมักดาวคือกัน
เต่าบ่จักตาย มึงกินยากยังนำกูเถอะ
แม่นควบ เนื้อขามัน
เพ็ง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  ดำนาหมู่จังฟ้าว ดีดพิณจังไผฟังนำมึง เออ มากล้าหาคนล่ะ
เฮ้ย นี่ งานทอน เอาจัดการมันเพื่อน
มันออกใส่หัว มันออกใส่หัววะ อย่าว่าหยังหลายเพื่อน
ดีดพิณก็บ่ได้แปลว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบเขาเด้ล่ะ
แม่นอยู่บ่
แพงเจ้าเด้อนางขอบใจที่ยังบ่เปลี่ยนแปลง เบิ่งรูปแก้มแดงที่ส่งให้กันอ้ายละคันแขวหลาย ถ้าอยู่ไกล อ้ายสิกอดให้ความคิดฮอดเช็คบิลให้สมใจ คักคักจักเทื่อเด้อนา ถ้าอยู่ไกลแล้วอ้ายสิเฮ็ดทุกอย่างที่คิดไว้ ก็แบบ
มักกับมักมาแตะดนยังถือมาหาแย่งพี่อีก
เป็นหยังคือหัวเขาก่อน
เขามาคนดีดพิณ เห็นกูอีกกูคือสิดีดเป็น
แค้นบ่ได้กอดได้สวง บ่ได้คือว่าผู้สาว คือบ่เคยสมปรารถนา ผูกไว้สายแน่นผูกแขนบุญพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินทานด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าแน่เด้อจ้า
มันบ่เนี่ยหากู
จำได้จำได้
ไหนลองบอกดิ
แกะให้มันคืออีหลีแน่แบบบางห้านี่กะข้าวต้มอ้าปากอัดปากไว้เนี่ยแม่
เอ้บักเป่ามึงทวนดิ
แบบมึงก็ข้าวต้มอัดปากไว้เหมือนมึงก็ดึงออกมามึงก็ยังว่า
เอาตัวดิ
เอามาเดี๋ยวกูแกะก่อน
Action
มักกะมากมากแตะดน ลืม
แม่บอกได้สิกระดำเอาดำเอา